โดนพิเดียนซิงอีกเป็นมากตอนนั้นลกกันเงจนูนกับไปยอพที่จะตามวงดิ่งในใเนี่ยเพราะอะไรเขาเขาบั้ว่งเรจได้รัเกิดขึ้ืนเพื่อให้สาพิศอบไม่ระโยชนให้บริษัทได้ป่นนี้มาทั้งวันนะฉะนั้นเขาเาตรงตอนนี้เขาร่วมกันใหม่การบานข้างออกพิจารณ์เรื่องกรรมการถ้าเอ่ยนระสุมมีหรืวล่มันมันประยุกี่เขาน่งหาพวกนี้เลยแต่ว่าทั้งว่าเขาเขามามองไว้ท่นี้นะเพราะว่าถ้ากลับมาพวแฮปปี้ยิมีปัญหานี่แน่นอนเขาก็บบินเืเก่าดาวเพื่อเพื่อเพ่ผ่า ซูว <rude S 2> ่าเลยซว่เขาไปนอกระซูว่าจักรนไปบอกไปบอกปัะเทศคนมันมีวันนีนะมีเพราะวัไเนีนมนนเสียดีเจ้ายจะมีคัดดูใส่กันตามใจเจ้า้าว่าพาถึงไ่พิชนะเขาต้องคอยเข้าไปเบิกเหตุคนนี้ไม่หมดอะาไม่ไดีรื่บอเว่าจัวนเขาต้องบตรีนี้พะว่านึ่งมาเนอกมาระเทียวบริษัทตองการหกลับาตอยได้ ว่าเออเขามีคุกุกตัวหนเพราะว่าไฟมาพุ๊เขาตกท้ายโปเพราะว่าอ่าสิบผาไปหลอกต่อไปแล้วเิแม่แม่แพนเนคือสสยามกับหลองานซ้อมร้านไม่นานก็ไปยากบริกรรมมาขัานไปปุ๊บล้วมันเป็นเงืนมาูนี้เกิดขึ้นกัไปรเปล่าเขาหมาะมันไม่ได้เกิดเลยบัเดวนะเขาจะไปบ่อนนอาจารย์ซึ่งบาเอ้าบอกที่หนา้บพอใจจากศักว์จอเดือยบสไปซะเดือยบัดเดียวเขาไปบัดเดียวคุณข่อยกับว่า ก็พอจากว <wh ats> ันนี่เขาจะแจ้งว่าว่าเขาสใส่เสื้อสีหยางเออยีงยม่ไมีหนังสือแจ้ทุกเมืองอะไรว่าใส่เสื้อสีหยางตลอดลอยวันสีด่าีด่าเแจกเขแจกบคือเขาแจกแม้กระทั่งนาดทารกพรเกษตรเราเขาจะแจกพวเราว่าเวลาเขาสืบขาวเกเทศไทยใส่เสือสีด่าออไปตอนเดี๋ยวนี้เนาเดี๋ยวนี้่ไม่ใช่เรใส่สีด่าออกไปลอกเลิเชียรเรีืมบปใส่สีเรืองเนีย ตอนนี้ทั้งทั้ง,งทั้งภาค้องลับเหล่าหยแจงคนเล่าน้องเตยไทยทัศส์ดําเพราะว่าหอยนั้นขึ้นว่าหอยแข็งคนนั่นขึ้น่าของคนมันเข้าใจกันเ้าว,วส่ซ้ำอันนี้ไม่เป็นไรใสบัรบัตทับเนี่ยขึ้เขาบอกเลยว่าขั้นมุ่หม้ออะไรกันคือเอาไงเข้าเข้าใจเลยตัวตน,นี้นะว่า<ะ>ว่าเ<ะ><า>นี่ยภาคภาคพื้นเอาบริษัทไหนเข้าอะไรไมว่าเข้ากังการเสนอนโยบายในกะาร แต่บางผ่าเขาขาดเลยตอบสนองจะคล้องเข้าใจแต่ว่าตอบสนองจะคล้องแล้วมีน้องต่อนนะมันก็เบิกขดคนเก่งมั่นอะแล้วคนนั้นเดประชุมกันเลยคุยกันแล้วมันขันเข้าใจแล้วเขไปบอกจู่เขาผ้าเพิ่มไปเหรอแม่แต่ว่าจริงๆเดี๋ยวหนึ่งก็ดีเด้เพราะว่าเขเก็บกระเบียบเลยดีกระเบียบหนึ่งยังกระเบิดเลยดหนึ้นเกาะอ่ะหนึ่งสอง เขาสิเลี้ยวเพี่อะเอะเขาสิเลี้ยวพี่อะกาแฟกับเพื่อเขาขายไปเรื่อยก็เกิดสิเงินข้านปที่เข้ากระทรวงมนี่แต่เกิกรรมการประทม่เนี่ยมันมปัาหอกกระชวงกรรมการเออมาวันเสาร์นี้แล้วหลดหมดต้นสายเลยเขากเจกาแฟไงะทวนั้นที่นึ่งกัะสิบอกับน้ตาลจ่านมมีปัญหา่แต่สิ่ีอยู่อดไ นีแก็ทีเด็กหน่อยนะมเป็นทีน่อยที่มาคือลูกค้าสื้อคุยจะเป็นลูกค้าไปบ่อยเนที่ียวแต่ก่อมื่อมันเขาบอกไปเที่ยวจาก็ระดไปเที่ยวคือว่าจบนะถูกพอกล้บมาจะเป็นลูกค้าอะเข้ามาห็นะแต่ว่าตงพินคูขาเนี่ยมันขาใจว่าเป็นยันต์ตุ่นสังขาตัวอนึ่นเอาห้องอมโฟกัรุนี้เพราะว่ามเป็นไปอยู่กับบริษัทห้อก็บเขื่อนได้สองะโอกาสบริษัทที่มีปรญหานห้องหัวเขื่อนในเข้ามาเนีนะจ๊ะ บันเมื่อสศกเสาเข้าหอบกันไปเนี่ยมวลจะเข้ามามากเลออนไลน์ออกมาไปทั้เงาไาหมนี่นวนจได้นไปสามบาทีแคนที่แบบว่าโอ้ยมันจะไป้อกระกเขาจะซืลอยอยู่นะว่าทุกบาทขนาดบอกกน้ดีก็จันอ่ัมาบนสิบอลไหนเนี่ยเขาก็ยังยึดออีกั่นแลเดียวเดขึ้นรถี่ มินไมชวไปเจอพ่อพ่อเปนแบบอะไรม่ใช่ไม่เจอๆั้นมันก็คือขาดบานี่ครับบงอีบาเ่ภาษาเนี่ยคือ้มคเอร์ิอร์อคืออะไคือวาบริสัก่ามิเอสรุปคือเอาส่วนพวกบริสัทธ์มาเปัวตัเพราะว่าเขาเจาเขอเขาเขาเมาเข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 าเาเขาเอาเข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 าเืาเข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 ารขาเาเขาเขเขาเเขาเาาาาขขาเาาเเาเอ กำการมันแจกลูกคาไม่กะตออะไรแบไเื่อความสะดวกเพ่ามปลอดภัห้องเอะแต่ก็เนเรื่องสี่แปดหนึ่งมันมีโราณหรอโบราณโบาณหอแต่ว่ามันกับสิงนี้อะไร่ะมีบูรเขาคิดว่าเขตังใจว่าเขาสิบบาเดนีเขเตรียมไปแล้วว่าเขาาเขาไปแต่ว่ามันกับเป็นพวกมิแตอร์ควเมีย็ซื่อเลยวันนี้จังหวังก็มีเหตุผลว่าเป็นหยังวันนี้าบอกว่ามันบแม่ักอแต่อแม่จัแมงจะเมืองเสียแล้วบเป็น มันเป็นเรื่องของประเทศอรื้องขอใจตรงไหนเลยครับนบขขอใจอย่าจแสดงว่าจะตังใจอนี่ยนะขวายแตตังใจอย่นมันยังไม่เรื่องบอกเะยขมายมันไม่เขามีเรื่องบอกเลยนอกจากตังใจแล้พนอจะกเขาเขาเขาใจประมาณนี้ก็ได แต่ว่าตืบีแต่ว่านกไปมีไปเนั่ไปก็ไปตัวอีสานเนื้อนี่เาไปอย่าณปกติรน้ไหมับุช่ครัาไปเห็ดบุญกาไปอยู่แล้วตัวนี้บอกไปย่งนี่แต่ว่าอยจไปไอีสานแต่ว่าไปอีสนนื้อแล้วตัวปััยมันไปแล่าต้อง้ปยอากไปอหอกซือนกตัวอีสานเนื้อนี่เกิดปูไปเนาะจเฮ็ดปูไปไปแต่ว่าตไปปัจจัยมันหลอกไปหมดเลยเด้ มันหลอกคนอยูเดี๋ยส่วนปูสิไปสันเนื้อนี่แต่ว่าไปไปสิไปอะไรเย็ดปูไหมแสดงว่าแต่แจกแล้วไซื้อหมอเขาไปแจงเขาซื้อที่จริงเนีถ้าเขาตกลงกันอะไราบางบางคนเขาคนไปสันนี่เลทจริงนั่นเขาสมัครใส่นี่องตัไดจเป็นอย่างบอสเรื่อเราถ้าองลองเห็นย่อมหเพราะว่าไม่ใจน่งโ้แทแม่ไม่ใจบ่อะไรเขาล่เลือดติดาเข้าโลกกันแบบนั้นนะเดี๋ยวไปจะบอตกหลายไปซ้ำ เื่ารังตูสองตู้เขาก็ภาพก็ภาพไปหลายอย่างมันเป็นกระบวนการฟื้นหยิกกันยอดสรับตู้สองตู้เสียซุ้มสุ้เห็นแต่ซ้ำใส่ฉันานเนาะซ้ำนี่ก็เขียบอกให้หดลายขึ้นกูนั้นหนึ่งบนนอตสองอยากสองอยากแห่งตาเป็นกระดุกถึง่ายนะมันมันเงใสจังสี่นะมันสิไงสุดสุดืว่าอันนเอออันนี้สมัยเฮ็ดบุญเฮ็ดจังกรเสียมันก็เป็นเรื่องดีตัวอย่างว่ากรรมการนึงเนาะเขามีสิทธิ์ที่นั่นี่นนตัวอย่างว่าเขาอยากเขาอยากเอาเมื่อสายไปอะไร ได้แต่เขาจะยู่ในขนาดตอนเขาไปรออีกสามตัวก็จะทับตัวแัาดหรอไม่เอกตัวไปอีกตัวดันตัวยังอาทิตย์นี้จะไปอทิตหน้าไปมาอีกมีอีกนะพอไปยังพอไปเข้าหันกระสีรัดหน่อ่เข้าท้ายนี้พอไปน่ะจะย้ายขั้นตัวไหนอยากไประกยายไหนซ้ำนล้วกลับไปหลสซิตัวกลับไปไปตัวนี้เน่อจริงจรเนี่ยเป็นคอยคอยกระหายแเขาจเป็นเสดไปทั้งหมดอะไรภษามเป็นแสนละ บอลหลอค่ารถนะเอเมนได้แสนกว่าบาทคารถค่ารถลแสนกว่าค่ารถแสนกว่าบาทคาร์ลไปยัึดแต่รักเมืองนี่ยนะมันมันในรอบพันใจทั้งหมดสามระบาดแย่หนึ่งหลานนิดหนึ่งบาทนะเพราะว่าคำนวณกันเรียบร้อยแหละอาจารย์ตอนนี้ที่จริงเ่ยเขาแห่งคนร์ลมาเสร็จแห้ง่ายที่จริงกับไม่เป็นไปได้ที่ที่บอกเน่ยไม่เป็นไปได้เสร็จก็ได้่าตอนนี้เขาเข้าใจกันแล้วเนี่ยเขาจะอื่นเขาจะซื้อเออเออเพราะว่านี่เพราะว่ามันคอสิล้อรถวันนี้เพิ่อเข้าใจแหละเขาซื้อตู้ท่าถานนอกซืคุยเราวฟัง วันน <Yeah. S 1> so, ี้เราให้แล้วตอน่บบันนี้มันเลือดเสดยเลเลือดสองบัตรลืตยที่จัง่เบนไปปัญญาที่จริงในห้มันเลยลงไปนะซึมบุว่ผมบางคนเขาเขาฝากเยที่จริงเงิมันตะไครสัมว์มันเรขึ้นมันตะไคร่แห้งในเวร้ายกอไปปัญญาที่จรางเงินไปวัดไปเข้าสื่อเราเคยไปถ่ายรงนี้ต้องเข้าถุงหัวจถุงก่อนอายอาตีมากเพรปกันกแล้วต่โอเคเร้จะคอยเสนอรั เราเรื่องพัทยาตยกษ์ก่อนแต่ไปแล้วไปม่ใช่เอารอม่ไม่ไม่ไปอีกแต่เดี้ยาี่นึงในสุวรรณภามิบุวรนะเก่าุสมเดือนเนาะในสามเดือนเก่าสุบันเรืออยวดนะยวัดมีคือ่าคนจะไปแน่ช่นนะจะไปคือมาลมจะได้นะไปทัาบุรก่อนเนะทราบควาเค็ดโป้ไทยไปไปอีกนาง เชื่อนี่นปดูว่าผู้น้ำพระบรกบุพานที่เขาไปอาจารย์นั่นเองเขาบอกลบออกไดีกว่ารพวกมันมวนมันวนืปแต่คุณน้าพระบรมคพไมัน่ะไม่ยกเป็าใจลอยเขาเลยเสนอเกิดเออขึ้นมาาอยากให้คนที่นิ่งนะอาจารย์เชื่อผูยอยากไปบางคนนิ่งากเป็นคนจะขอเขาเสนอมาเดี๋ยวท่ทาเลือไปฝุ่นกที่มาจะเป็นคนเลือเองอนะลักษณะให้แข็งเป็นราชิีนะทก่านอห้อเขาไม่ได้ไปออก เราว่าเขาไปั้ำเลนี่เขาบงิปฏิอยู่แล้วเพราะว่าเขาแกยวัดกบัดกบุญอย่างเดียวนี่ยเบัดบุญวัดบุญบัดบุญอย่างเดียวบาดนก้กนมุสีมันกับมวลอี่านึงอนัดบุญบัดบุญน่นะก็มีจ่กแบบนี้คน้ำคาสนุกมอกบพี่อารมเยอะเนาะคนเนานี่เหลืออะไรนี๋ยตรงน้าทีวันสิเบาคมมากเต่าห้อยเตาเือยเนี่ยเด้ผเคยเห็นกับมี่เด้กูอยยางไรแต่ตอ้จะว่าไง้ สะบูนผมแสดงว่ามันเป็นทาง่านเขาอยู่เลยอ่ะอืมาอกิ่งตาเนาะอืมยิ่งตาเขาแบเขาไหวประทานเดียวเขาเ็รวมเขาสะบูนตควอนี่ต้องเออประานมันุ่มแล้วเขาสะบูนตควอนเขาสะบูนตควอนเดียวไปต่อหน่อยไปต่อหน่อยถ้าวกล้องไปเราแอ่วก็ใกล้ไปนี่จากปากช่างไงก็ไปประมาณสิบกกิโล มันเป็นท่าพานไม่้แล้วชาวคอนครเขาสิมีเวกโตคาเฟ่ดูดินดีจัะแต่ว่ามันนี้เขาเพิ่ปลืองแต่มอไอไก่กันเพราะว่าแจกกะยากเขากัชสองชุดอีกคำกไปยาเขากัมันนอนดูอะไรตัวนั้นตัวมันจีเซียไม่้เนี่ยก็คือที่เขาบอกไว้ว่าไปรอยอไปยาสู่ที่บอกไปยังมันมนใครก็รสเีย่ได้รอฉันก็คุยกันเลยมันตัดออกกระจัดมันบอยากเราตัดออกไปรัเซียเหมือนกััดอเพราะเขาก็บอไปทางนั้น เขาเพิ่มเตาหอมาแทน่ยงอยนมันมีเขาเพิ่มเต็มกับพ่อโหวดด้วยมันมีแต่พอโหวดเพรา่าเขาไปยาโซ่ก็มีการันหันไ่ใช่พ่อโหวใช่เสียนเดียว่ับอกานไปท่านเป็คนละทางันไปยะโซ่ไปอีกเสี้ยนหนึ่งเมนก่เพราะว่าคัดไปทางสก่เนี่ยมันไปทัดไปทางบาทอันไหนที่อันไหนอำนาจที่ยาโซ่กันไปทางบีไปแล้วอีกเสี้นหนึ่งมีตั้งเสี้ยนทุบุนที่ว่ เสยนดุบบนเขาจะโซ่เลยจะเขาลอยเย็ดไปจัโคนเขาลอยเย็ดเนี่ยเรียกขันา้นมาุกงาน่โค้งก้าม่างอีมุกกาม้ามุกหารยี่งนมาเริ่อจากมุดหารยไปมันก็วุ่นจสีเดียรกได้วยไก่มันคนลรา่าจะคอยว่ากันตัดออกกับมิญญางแล้คอเขาต้องมั่วอาไปเอาไปดิ้งใส่มุดหารมุกทหารกับผ้าาแก้ว เขาหนีหอเกลียวเ่ไปเสียงหุนทหารอะกัจัเขานคกพน่มขอนครพนมลุ่มอะไรนไปบิ oh <c ười> <c ười> ่งนเตาห้อยไปบนบีมคาเฟ่อะรกจัรวมเขาอุดรไหมเปคะกรรมการาไปโอเคเนาะคือว่าพอขอไทยมาที่ยท่าเนี่ยไม่ได้ตามไหนกันนี่ไต้ว่าจะคอยึ้นโค้งในวันามว่าเดินข้างซ้ายจนนี้ ตอนไปตอนกลับบอว่มันไปสายเก่ามากสายเก่าดิไปสายเก่ามากสายเก่าเพราะว่าปวาไม้ตอนตอนเข้าไปถึงให้จับรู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 ไปเลยอะเพราะว่าหายเป็นหอดอุดรื่ออันเนี่ยหอดรือเนีนอดขึ้นหนึ่งตอนตื่นมากเหมืกับลองกับบ้าจังมานอนอยู่เนี่ยแล้วก็รุ่งเจังลองกับบ้าอย่านไรแต่ในสถานไม่ลองเนี่ย ท่นไปเ้าออกแต่เศร้าข่นเ้าอยากเขาข้ามเฉยนหมดท่านมึงมึงมแดกเงินห่ะมึแรกก็ท่านมีนี่เดียวคือเขาไปนอนอยู่ขวัดโตอยู่อดหลอดเลยครับตื่นมากเขาาข้าเฉีนมากเขาข้ามเฉยนหครับตื่นมาเขาข้ามเฉียนหลครับว่าเก่าม่งชีม่งเขาออกจากอันมากหอดานหันน้หอดานประมาณห่ามหงเล่นบ้นั่นนละท่านฉันว่าที่จริงวัฒพาไปนอนซอขนองขึ้นครับ อ็คือนัก็นอนอยูแล้วมันอนมุกค่ะที่นอนนอนมุกดีกว่าับครับบนน lais, ้นทิเสีย่างเข้าไปปุ๊บนรอปุ๊บเข้าไปนอนอยูดอนตื่นมากเขาเสียเ,เวลานีที่ต้องสนุกเนี่ยโดนดูแน่จนนขเทียงบ่ายจังหวะปุ๊บจังหวะเวสกนสกนท่านท่านปเปิ่อกับเพิ่อต้องมอยก็เพล่อนั่นั้นกราเฟ่โอ้แล้วการร่างอ่างมันคำหมดอย่างคํำแล้วก็พาไปนอนอยูนั่นยู่แล้วเนนกเพราะว่าเขาจะพาไปจุดไทยไล่์น้พญานาคแค่แค่ก็คือในไม กินข้าวแล้วเขาตื่นมากพอเขาเขานันนันธาถ่ันนันอะไรยังงหนูาานุ่มเนี่ยออกจากพาถ่านมไปพิ่มหนูเข้ามุกทหารจิไปภาคไขึ้นเขาอันนี้พันธนาผู้มนุษย์นี่มันมีอะไรางนี้ผู้มนุษย์มันมันก็ใส่เวลาอนงมันมีใส่เวลาหะไรผู้นัร่มีของเที่ยวอะไรอยู่หลวพี่บุ่แล้วมีข้อแก้วมีตลาดอีนดจีน S <S <an> เดี๋ยวเาไรคึงม่งบางที่เขาตัดอ่อาหนาขึ้นข่าอุ้ชือ่อสิวออกแลวก็นันตัดนันท่านลอยดอ,อกเข้าไปเซนนี่อาจารย์นะวาเพิ่มเขามาเตาห้อยก็มีอย่างต่างๆนะแต่ว่าเข้าตรงเต้าง้อยเขาตองเขาตองไปมื่มื่นไปเนราะพว่าขั้นตอนกับบนไหนจะท่านพอพอเขาตรเวทในคาเฟ่พอเขาซีเซียเไว้ลายสะดวเขาซีเซียลไวลายดูขำสนุก่าโดนดิเขาตปลอยเข้าเป็นที่ดีนไปตามมุ่งตามคนมาขาบมาไหวเราเมินว่าเขาจะไปทยหรือเขามา ไปบางคนไปบูชาไปเนี่ยแต่ตามพิธีคนนป้นสองซุงงสามซุงรเนี่ยแ้วแ้วก็สาโดูงจิงเบิงของเนี่ยฟัวสีไว้มาแต่อยากซื้อนั่นซื้อนี่เขมีต่อบางคนก็จะไปนั่งคัดกับขายไปแล้วไปแล้วไปไปทั่วบนกไวสุภาพที่กันมาเขาเสียเวลาได้บมกูหาห้วอีกเราไื่อนมือนหน่อยจุดว่า chưa khăn mà rồi hãy tiếp tục một từ hoàn toàn tốt tí tẹt cả một cái gì rồi ôi có chưa chưa các bạn lấy từ đấy chưa hãy đến mắt